เราจะเปิดน้ำทิ้งไว้ นะครับ เพื่อจะให้เกิดออกซิเจน เป็นการกวนน้ำนะครับ เพราะน้ำนี่ ไม่ได้รับการบำบัดมานานแล้ว นะครับ และเริ่มมีกลิ่น เน่าเหม็น ผมได้เอาปูนขาวลง 2 ครั้งละ นะครับ แล้วก็ เปิดน้ำพุ ใส่ นะครับ ช่วยได้ดีเลยนะครับ น้ำ รู้สึกว่า เริ่มดีขึ้น นะครับ ดู แล้ว ก็ เป็นไปในทางที่ดีนะครับ ก็เพิ่มน้ำขึ้นมา จำนวนหนึ่ง นะครับ เพื่อให้มีน้ำใหม่เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ กวนน้ำนะครับ ให้มีออกซิเจน นะ จะเปิดอย่างเงี้ยนะครับ ทิ้งไว้ สัก 3-4 วัน นะครับ แล้วก็ จะมาดูว่าสภาพน้ำ เป็นยังไงครับ ก็ปลา นะครับ ปลาก็มี พวกปลาบึกนะครับ เยอะมาก นะครับ สักประมาณสัก 30-40 ตัว นะครับ อยู่ในเนี้ยนะครับ น้ำเริ่มดีขึ้นนะครับ ตั้งแต่ เราได้ น้ำพุมานะครับ แล้วก็ตอนแรก ผมก็ คิดจะทำพวกเกี่ยวกับ กังหันนะฮะ ก็ ไปเห็น ว่ามีเพื่อน สมาชิกบางท่านนะครับ ใช้น้ำพุนะครับ ก็เลยซื้อมานะครับ เอามาลองดูนะครับ ปรากฏว่าได้ผล ดี มี ปลา นะครับได้ออกซิเจนนะครับน้ำ ค่อนข้าง จะดีขึ้นนะครับ ดีกว่าฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นนี่น้ำขุ่นมากเลย ฝั่งนี้น้ำเริ่มใสแล้วนะครับ เมื่อเช้านี่ ก็ กลิ่นนี่เริ่มลดลงละ นะครับ ตอนแรกก็มีกลิ่น วันแรกๆเลยนี่โหกลิ่นแรงมากเลย ผมปรับสภาพน้ำ ไป2 ครั้งนะครับโดยใช้ ปูนขาวนะครับลง ครั้งละ3 กิโล นะครับแล้วก็ ผ่านมาได้ 4-5 วันก็เอาปูนขาวลงอีกนะครับ เอาปูนขาวลงอีก ก็ อีก3 กิโล นะครับ จากที่น้ำที่เริ่ม เหม็น มีกลิ่นก็ ลดลงนะครับลดลงแล้วก็เพิ่มออกซิเจน โดยการกวนน้ำ ได้ผลดีนะครับแล้วก็ มีการเติมน้ำใหม่เข้าไป นะจากน้ำที่มีปริมาณน้อยๆนะครับแล้วก็ เติมน้ำใหม่เข้าไป นะครับ ใครที่ มีปัญหาเรื่อง น้ำเน่าเสีย ปริมาณน้ำ ไม่ดี นะครับก็ ลองเอาสูตรนี้ไปใช้ดูนะครับ นะ เผื่อว่าน้ำของท่าน จะ ดีขึ้นนะครับ ก็ของผมก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะครับ ตอนนี้ใช้มาแล้ว วันหนึ่งนะครับก็ รู้สึกว่าดีขึ้นนะครับเรื่องน้ำพุนะครับ ดีมากเลยครับ นะ ผมว่า ราคาถูกกว่า กังหันนะครับกังหันนี่ นะ ผมไปดูใน Shopee ตอนแรกว่าจะสั่งมานะครับ 7-8 พัน นะครับ สู้น้ำพุไม่ได้นะครับ น้ำพุนี่แค่ พันกว่าบาทเอง นะครับ ใช้ดีมากเลย นะครับ เป็นโซลาร์เซลล์ก็มี นะ แล้วก็ เป็นไฟบ้านก็มี นะครับ แล้วแต่เราจะสั่งซื้อ แบบไหนนะครับ เนี่ย ตอนนี้ผมก็ใช้เป็นไฟบ้านก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะดัดแปลงให้เป็นโซลาร์เซลล์ จะดูอีกสัก 3-4 วันนะครับ ว่า สภาพน้ำจะเป็นยังไง นะครับ แต่คิดว่าคงจะดีขึ้นนะครับ นะ เพราะว่า ผมรู้สึกได้ด้วยตานะครับ เห็นว่า น้ำมีสภาพที่ ดีขึ้นเยอะเลย นะครับ นะ จากน้ำที่เน่าเสีย มีสิ่ง ของเสียจาก พื้นดินนะ ลอยขึ้นมา ก็แทบจะไม่มีละ นะครับ แทบจะไม่มีเลย นะครับ ก็ดีขึ้นสวยงามขึ้น นะครับ ถ้า มันดีอย่างนี้เรื่อยๆก็ เดี๋ยวก็ จะเอาปลา พวกปลานิล นะครับ มาปล่อยนะครับ แต่ต้องบำบัดก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าปล่อยตอนนี้ก็ ปลานิลก็สู้ไม่ไหวนะครับ อยู่ได้นี่ก็พวกปลาบึกนะ ปลาบึกอยู่ เต็มสระเลย นะครับ พอได้น้ำใหม่เข้าไป นะครับ ผมก็เติมน้ำใหม่เข้าไป นะฮะ ให้มีน้ำใหม่เข้า แล้วก็ กวนน้ำ แล้วก็เอาปูนขาวลง นะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะทำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ นะ เอาลง นะครับ เพื่อ ให้ จุลินทรีย์พวกเนี้ยนะครับ ไปกินของเสีย นะครับ ในน้ำ นะครับ ก็ เอาไว้สำหรับนั่งเล่นนะครับ มีน้ำพุ นะ มีปลาให้ดู นะครับ น้ำ เริ่มใส นะครับ ใครจะพายเรือเล่นก็ได้ นะครับ พายเรือเล่น พื้นที่ก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่ก็ มีความสุขนะครับ นะครับกลางทุ่งนา นะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำให้มัน ดูดีขึ้นนะครับ จากพื้นที่ที่ แทบจะ ไม่ดีเลย นะครับมีเศษ หญ้า นะครับเศษหญ้าเศษอะไร ลงไปนะครับเน่าเสีย น้ำนี่เน่าเลย นะครับก็ ช่วยกันนะครับบำบัด นะครับ จน ได้เห็นตามนี้นะครับ ใช้ทุนไม่มากนะครับ ใช้ทุนน้อยๆนะครับ เรา มีทุนน้อยนะครับ เราก็ใช้ทุน ที่มีอยู่ นะให้เกิดประโยชน์มากมาย นะครับ อย่างเช่น เครื่องพ่นน้ำนี่ครับเครื่องทำน้ำพุนะ ตอนแรกก็คิดว่า จะใช้เป็นแบบ กังหัน นะครับ ซึ่ง ก็มีค่อนข้างราคาสูงพอสมควรนะครับ นะ ถ้าสองหัว สองใบพัด ก็เป็นหมื่นนะครับ แต่นี่ นะครับ พันกว่าบาทเอง นะครับ พันกว่าบาท มี ค่าเท่าเทียมกับ น้ำพุเลย นะครับ ความกว้างนะรัศมีของมันนี่ นะ 5-6 เมตรนะครับ ซึ่งก็ พอสมควรนะครับ นะ เนี่ยมีนกเวียนอะไร นะครับ แวะเวียน